สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง AB Auto วันนี้เราจะพาไปดูรถกระบะสายลุยที่อยู่คู่กับคนไทยมานาน และตอนนี้กลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดกับ สองพันยี่สิบห้า Isuzu Spark กระบะตอนเดียวที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์การใช้งานเชิงพาณิชย์อย่างแท้จริง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Isuzu Spark สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมหน้าตาที่ดูแข็งแรงและทันสมัยมากยิ่งขึ้น กระจังหน้าใหม่สีดำเข้มแบบเงาไฟหน้าแบบ multi-reflector ขนาดใหญ่ช่วยเพิ่มวิสัยทัศน์ในเวลากลางคืน กันชนหน้าดีไซน์ใหม่ดูเรียบหรูแต่มีกลิ่นอายความบึกบึน เสริมภาพลักษณ์ของรถทำงานที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง ด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่ชัดเจน ตัวถังถูกออกแบบให้มีความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ช่วยประหยัดน้ำมันและเพิ่มความสามารถในการบรรทุก ส่วนกระบะท้ายมีขนาดใหญ่พื้นกระบะเป็นเหล็กหนาพิเศษรองรับการบรรทุกหนักได้อย่างสบาย ไม่ว่าจะเป็นของสดวัสดุก่อสร้างหรือสินค้าในธุรกิจรายย่อย ภายในห้องโดยสารแม้จะเป็นรถกระบะตอนเดียวแต่ก็ไม่ละเลยเรื่องความสะดวกสบาย เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้นั่งสบายแม้ขับทางไกล คอนโซลกลางใช้งานง่ายพวงมาลัย power ช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายยิ่งขึ้น มีช่องเก็บของหอลายจุดเครื่องเสียงรองรับวิทยุ เอฟ เอ็ม แอม และเชื่อมต่อบลูทูธได้พื้นที่ภายในกว้างพอให้ขยับตัวได้สะดวก ขุมพลังของ Isuzu Spark สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ลิตร Ddi Blue Power ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ธรรมดา หก สปีดที่ปรับจังหวะเกียร์ให้ลื่นไหลและตอบสนองได้ดี ช่วยให้รถประหยัดน้ำมันและยังคงพละกำลังเพียงพอสำหรับงานหนัก ระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบอิสระตีกนกสองชั้นพร้อมคอยสปริง ส่วนด้านหลังใช้แหนบซ้อนแบบใหม่ เพิ่มความแข็งแรงทนทานขับบนถนนลูกรังหรือทางลาดชันก็ยังมั่นใจได้ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี เพิ่มความปลอดภัยขณะบรรทุกของหนักหรือเบรกฉุกเฉิน จุดเด่นของ Isuzu Spark สองพันยี่สิบห้า คือความประหยัดคุ้มค่าและบำรุงรักษาง่ายเหมาะสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการรถที่ใช้งานจริงจัง ไม่จุกจิกและดูแลง่ายอะไหล่หาง่ายราคาไม่แพงและบริการหลังการขายของ Isuzu ก็ยังคงมีมาตรฐาน สูงเช่นเคย ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวที่เน้นใช้งานหนัก บรรทุกเยอะประหยัดน้ำมัน และราคาจับต้องได้ Isuzu Spark สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมรีวิวจาก AB Auto อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดข่าวสารรถใหม่ๆจากเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ